สวัสดีนะคงพบกับในหอมอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกมไอเดนกันใครๆก็รู้นะ มันคบกับใน แล้วก็อิ่มเอมด้วยอู้ใครจะได้ทำไมมันต้องมารอตรงหนูเนี่ยไม่รู้ ไม่อยู่แล้ว พี่ ตามหนูมา หนึ่งพี่มามาลงขึ้นยัง ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
เย้ชา
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ไม่อยู่แล้วนะ หนูหนูเมื่อกี้หนูเจอใครไม่รู้ว่าพี่พี่อยู่ไหน นี่หนูจะไปหาพี่ ช่วยด้วย
ปั่น
เฮ้ยตอนนี้หนูยังไม่
ที่ออก
หนูไม่รู้ตอนนี้หนูจะไปทางไหนดี
ทางหน้าต่างหน้าต่าง
เออเจอแล้วพี่ผู้ผู้ล่ามาหนูหนีก่อน
เอา
ฮะ เนี่ยวะ
โอ้มาเลยพี่เลย
งั้น
มาแหละเอานู่น
ตอนนี้หนูจะช่วยพี่เอง พี่ลอกแน่นอนวันนี้ วันนี้ถ้าพี่ต้องรอดนะ
ไม่ได้
วันนี้ยินดีด้วยวันนี้พี่รอดแน่นอน รับรองรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ รอดนะร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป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  วันนี้แหละที่พี่ต้องรอด ทุกคนตอนนี้เราเดินอยู่ใช่ไหมแล้วเราหุ้ยหัวใจเต้นและผู้ลา ตอนนี้เราเดินอยู่นะทุกคน อุ้ยโอ้ แม่จ้า อุ้ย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  แม่มดทำไมไม่ใช้พลังงานเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไปสิชาเขียว
ไม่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  นั้นหนูไม่อยู่แล้วไปแล้ว หนูเชื่อนะว่าพี่ต้องรอดแน่นอน มาพอดีเลยหนูอะ ทุกคนตอนนี้เราปล่อยเครื่องอยู่นะทุกคน โอ้โห นายนายยิบทำอะไร ตอนนี้ไม่รู้ว่านายทำอะไรอยู่ ตั้งใจ แต่โทรบอกว่าเฮ้ยมีสองล้าน งง
ไปไปไป
งงแน่นอนอ่ะฆาตกรนะหนูว่านะ หนูยังงงเลยหนูอ่ะ ว้าย จุกก่อน ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้หนูหนีอยู่ หนูไปแล้ว
ไปสิ
ตอนนี้หนูไปแล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้เรารอดแล้วเกือบไม่รอด พี่
ที่เดินมาแดนเต้
เหรอ อุ้ย หนีก่อนหนูแอบก่อน มีเขาไม่รู้กัน พี่ ถ้าพี่โดนตีแล้วโดนจับเมื่อไหร่พี่จะรอดทันที
แต่ที่คน กว่านะ
พี่รอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนอยู่ไหนกัน
หนูอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้หนูอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พี่ไม่ต้องห่วง เชื่อหนู ว่าพี่จะรอด
ช้า ไม่จับอ่ะ
ตอนนี้หนูเห็นพี่อยู่ ทุกคนตอนนี้เห็นว่าเพื่อนเรา อยู่กับเกอิชานะทุกคน
จับฉัน
สงสัยเกชาทำอะไรอยู่ที่ไหน เว้ย พี่หนูไม่รอดแล้ว
ไม่ในหอมในหอมต้องรอด
ไม่รอด
ในหอม
ไม่ต้องห่วงหนูไม่ต้องมาช่วยหนูไว้ให้พี่รอดคนเดียว นี่คือการยอมเสียสละ
ไม่ต้องหาหนูไม่ต้องช่วยพี่
หนูไม่รอดแล้วพี่ ไม่ใช่พี่คนเดียวแน่นอน
พี่ชาไม่ยอมจับพี่ขึ้นไปสักทีอ่ะ
เป็นอะไรน่ะ ตอนนี้ทุกคนเรากำลังจะตาย ตอนนี้เพื่อนเราก็เสียช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เกชาอยู่ไหนจ๊ะ
พี่ชาไม่ยอมจับ
ทำไม
เกชาลงไม่ใช่ของชาย
ลาก่อย ฉันไปก่อนนะเธอ ฮีโร่แน่นอน
ใครเดินอยู่ตรงนั้น มารับจ้า
ลาก่อยพี่
กลับลงไปเถอะนะคะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย